กราบถวายความเคารพพระภิกษุสามเณรทุกรูปเจริญพรอาจารย์และสาธุชนทุกท่านวันนี้อาตมาภาพหรือกระผมจะมาพูดเรื่องประเพณีการทำศพประวัติประเพณีการทำศพในประเทศไทย ความเชื่อและพิธีกรรมงานศพได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียเริ่มมาจากการเผาหรือการปัดเศษเถ้ากระดูกของผู้ตายลงแม่น้ำคงคาเพื่อจะส่งดวงวิญญาณของผู้ตายไปสู่สวรรค์จึงทำให้เกิดธรรมเนียมการฌาปนกิจศพริเริ่มกันมาตั้งแต่โบราณซึ่งประเพณีงานศพของไทยก็มีความเชื่อในวิธีการและขั้นตอนประกอบพิธีกรรมที่มีความแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมความเชื่อและศาสนาที่มีอิทธิพลในแต่ละท้องถิ่นวันถึงแก่กรรมของศพ สังขารมนุษย์ปรุงแต่งขึ้นมาจากธาตุทั้งสี่คือดินน้ำไฟลมส่วนความตายนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครสามารถหยั่งรู้วันตายได้ เมื่อมีคนตายเราก็ต้องจัดการเกี่ยวกับผู้ตายหรือศพให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไม่ต้องมาเป็นผีเร่ร่อนซึ่งตามความเชื่อของคนไทยมีวิธีการป้องกันสิ่งเหล่านี้ด้วยการจัดพิธีการทำศพ การอาบน้ำศพ ญาติของผู้ตายควรจะทำการอาบน้ำศพให้กับร่างกายของผู้ตายให้สะอาดด้วยน้ำร้อนผสมน้ำเย็นใช้ขมิ้นและมะกรูดตำปนกันขัดและถูศพให้ทั่วตัวถือว่าเป็นการอาบน้ำเหมือนจริงเสมือนเมื่อยังคงมีชีวิตอยู่โดยมีความเชื่อว่าเพื่อให้ร่างกายของคนตายสะอาดบริสุทธิ์เช่นเดียวกับที่พวกพราหมณ์ในอินเดียลงอาบน้ำชำระบาปในแม่น้ำคงคาการแต่งตัวศพ ชั้นที่หนึ่งสวมเสื้อสีขาวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์หรือเป็นการส่งดวงวิญญาณให้ไปเกิดใหม่ ชั้นที่สองควรใช้เสื้อผ้าและสิ่งของใหม่ๆมาสวมใส่ทับของชั้นแรก การนุ่งห่มชั้นข้างในหมายถึงความตาย การนุ่งห่มชั้นนอกหมายถึงการเกิดอันคนเรามีเกิดแล้วมีดับ ตลอดจนถึงการแต่งหน้าศพเพื่อป้องกันความทุกข์ของศพ และการหวีผมศพ3 ครั้งรวมไปถึงการใช้ขี้ผึ้งปิดตาปิดปากของศพมีความเชื่อว่าเพื่อมิให้มองเห็นสิ่งยั่วยุต่างๆอันนำไปสู่กิเลสทำให้เกิดความมอกำหนัดนอกจากนี้ยังใช้สำลีอุดจมูกรูหูและทวารหนักอีกด้วยซึ่งเรียกว่าปิดทวารทั้งห้าเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเหลืองไหลนั่นเอง การใส่เงินในปากศพ การนำเงินเหรียญ1 บาท 5 บาท 10 บาทใส่ในปากศพมีความเชื่อว่าเป็นการมอบให้ผู้ตายสำหรับค่าเดินทางไปสู่เมืองผีและเมืองสวรรค์ในส่วนความเชื่อในทางธรรมหมายถึงการสอนให้รู้จักใช้เงินให้เป็นประโยชน์แบ่งกินแบ่งใช้ทำบุญทำทานและการนำเงินใส่ในปากศพยังคงสะท้อนให้เห็นถึงการเปรียบเทียบว่าบรรดาทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีในตอนมีชีวิตเมื่อได้ตายไปแล้ว ก็จะไม่สามารถนำทรัพย์สมบัติติดตัวไปได้ แต่ถ้านำติดตัวไปได้ก็เพียงน้อยนิดเช่นเหรียญเงินที่อยู่ในปากศพ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เอาไปได้ก็คือบุญกรรมที่ทำมา การรดน้ำศพ จะรดที่มือของผู้ตายโดยจะนำศพวางบนที่ตั้งให้สูงกว่าพื้นโบราณว่าห้ามวางศพไว้สูงกว่าอาสน์ให้ศีรษะอยู่ทางทิศตะวันตกหรือทิศใต้มีความเชื่อว่าเพื่อเป็นการขอขมาผู้ตาย หรือให้อภัยแก่ผู้ตายจะได้ไม่มีเวรและกรรมต่อกันโดยน้ำที่ใช้จะเป็นน้ำพุทธมนต์ผสมน้ำฝนหรือน้ำสะอาดที่โรยด้วยกลีบดอกไม้มีความเชื่อว่า ห้ามให้น้ำตาถูกศพโดยเฉพาะลูกหลานหรือคนในครอบครัวจะทำให้ศพถูกไฟเผาไม่ได้เพราะไม่ไหม้ เนื่องจากผู้ตายมีห่วงไม่ยอมไปเกิดถือว่าเป็นเวรและกรรมที่ทำให้คนตายเป็นห่วง ซึ่งเรื่องนี้มีเหตุผลว่าเป็นอุบายที่ไม่ต้องการให้เกิดความโศกเศร้าเป็นการสอนให้ตัดกิเลสให้ปลงสังขารนี้ว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่ญาติของเราเป็นเรื่องธรรมดา การมัดตราสังคือการมัดศพสามปลอก ได้แก่ ลูกคือห่วงผูกคอ ทรัพย์คือห่วงผูกมือ ภริยาคือห่วงผูกเท้า นอกจากปริศนาธรรมยังมีเหตุผลคือเพื่อป้องกันไม่ให้ศพที่ขึ้นอืดโผล่ออกมาภายนอกโลงหรือป้องกันศพกระดกขึ้นมาชนโลงได้โดยให้มือนั้นถือกรวยดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระและโยงสายสิญจน์ไปยังพระพุทธรูปซึ่งเป็นความเชื่อเรื่องผีหรือดวงวิญญาณที่เฮี้ยน การเบิกโลงศพเป็นพิธีกรรมที่ทำกับโลงศพก่อนที่จะยกศพใส่ โดยมีความเชื่อว่าทำให้โลงศพว่างจากสิ่งที่เป็นเสนียดจันไรรวมทั้งผีสางและรุกขเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่กับไม้ที่เอามาทำโลงทั้งนี้ถือว่าเป็นโลงที่มีวิญญาณมีเจ้าของแล้วเมื่อนำศพผู้ตายบรรจุลงในโลง วิญญาณของคนตายจะถูกรบกวนและถูกรังแกซึ่งเป็นสาเหตุที่ไม่ยอมเดินทางไปกับซากศพของตน ดังนั้นจึงเป็นผีสิงสถิตอยู่ในบ้านไม่ยอมไปผุดไปเกิดเสียทีจึงนับว่าเป็นเสนียดจันไรจึงจัดให้มีพิธีทำน้ำมนต์ธรณีสารอันเป็นน้ำมนต์กำจัดเสนียดจันไรให้ออกจากโลงเป็นการอาราธนาคุณพระรัตนตรัยมาช่วยขจัดขับไล่ด้วยอีกทางหนึ่ง นำศพใส่โลง เมื่อทำพิธีมัตราสังและเบิกโลงเรียบร้อยแล้วจะนำผ้าขาวผืนใหญ่มาห่อศพโดยขมวดไว้ด้านศีรษะเพื่อความสะดวกในการเปิดหน้าเพื่อนำน้ำมะพร้าวล้างหน้าศพก่อนใส่ในเมรุเผาจากนั้นใช้ด้ายดิบขนาดใหญ่มัดเป็นปลอกๆให้แน่นซึ่งโบราณจะมัด5ปลอกเป็นปริศนาธรรมหมายถึงนิวรณ์5คือ กามฉันทะความพอใจรักใคร่ในอารมณ์ที่ชอบใจตน พยาบาทความผูกอาฆาตจองเวรซึ่งกันและกัน ถีนมิทธะความมีจิตหดหู่และเคลิบเคลิ้ม อุทธัจจกุกกุจจะจิตฟุ้งซ่านและรำคาญ และวิจิกิจฉาความลังเลใจ การมัด5ปลอกก็เพื่อให้หลุดพ้นจากความชั่วที่ผูกมัดให้จมอยู่ในกองทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ การสวดศพ ญาติของผู้ตายจะนิมนต์พระ มาสวดอภิธรรมหน้าศพโดยมีพระสงฆ์จำนวน4รูปเป็นผู้สวดจะใช้ตาลปัตรจำนวน4อันโดยแต่ละอันจะเขียนข้อความเรียงตามลำดับว่าไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น ทั้งนี้เป็นการเตือนสติว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องเผชิญไม่มีทางฟื้นกลับคืนมาได้ ซึ่งการสวดพระอภิธรรมมีจำนวน7บท จะสวดเป็นระยะหรือสวดครึ่งคืน เป็นการสอนให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่พิจารณามรณานุสติกรรมฐาน ทางโลกถือว่าเป็นการสวดเพื่ออุทิศบุญแก่ผู้ตาย ทางธรรมถือว่าเป็นการชดใช้บุญคุณของท่านผู้มีพระคุณ เมื่อพระสงฆ์สวดพระอภิธรรมจบเจ้าภาพก็ถวายเครื่องไทยธรรมเป็นเสร็จพิธี การฌาปนกิจศพหรือวันเผาศพ เป็นวันที่สำคัญที่สุดในทางความเชื่อของคนไทยว่าก่อนจะยกศพออกจากเรือนทางเจ้าภาพจะต้องนิมนต์พระสงฆ์มาสวดศพที่บ้านให้กับผู้ตายก่อน จึงเรียกว่ามาให้บุญ หามลงศพเวียนซ้าย3รอบในความเชื่อคือการเวียนขวา หมายถึงการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสามอันมีกามภพ รูปภพอรูปภพเป็นไปด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาและอุปทาน จึงมีความทุกข์ไม่จบสิ้น ดังนั้นจะต้องทวนกระแสกิเลสเป็นการสอนธรรมชั้นสูง จึงได้พาศพนั้นเวียนทางด้านซ้ายเมื่อตั้งศพแล้วก่อนเผาก็จะมีการล้างหน้าศพ ในพิธีการเรียกว่ารดน้ำศพคนไทยนิยมเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าศพ ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์ที่สุดเมื่อล้างแล้ว จะทำให้สวยงามบริสุทธิ์ไปจนถึงชาติหน้าภพหน้า การเก็บอัฐิ โดยพิธีนี้จะเริ่มจากนิมนต์พระสงฆ์มาพิจารณาบังสุกุลอัฐิ หรือที่เรียกกันว่า แปรรูปหรือแปรธาตุ มีลักษณะเป็นการนำเอาอัฐิของผู้ล่วงลับที่เผาเรียบร้อยแล้ว มาวางเป็นรูปร่างของคนจากนั้นทำพิธี เมื่อเก็บอัฐิเสร็จแล้ว เจ้าภาพจึงจะเก็บอัฐิใส่ลงในโกศโดยการเลือกเก็บอัฐิเฉพาะร่างกายทั้ง6แห่งอันได้แก่ กะโหลกศีรษะ1ชิ้น แขนทั้งสอง ขาทั้งสอง และซี่โครงหน้าอก1ชิ้น ส่วนอัฐิที่เหลือและขี้เถ้าทั้งหลายนั้น จะนำไปลอยอังคารต่อไป การลอยอังคาร ถือเป็นขั้นตอนที่เราจะทำให้กับผู้ล่วงลับเป็นครั้งสุดท้าย จะเป็นการนำเอาเถ้าถ่านที่เหลือจากการเผาหรือฌาปนกิจศพแล้วนำไปลอยอังคารในแม่น้ำหรือทะเล ซึ่งสาเหตุที่นิยมของคนส่วนใหญ่นั้น ที่ไปลอยอังคารกัน เพราะมีความเชื่อกันว่าจะเป็นการส่งดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับไปสู่สุคติหรือภพภูมิที่ดี ทำให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขเปรียบเสมือนสายน้ำที่มีความชุ่มเย็น กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในผลงานข้างหน้าต่อไป สำหรับครั้งนี้กราบขอบพระคุณ และเจริญพรสวัสดี